สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนนซาดนะ วันนี้เราจะมาอัดชีวิตจริงเหมือนเดิมนะครับ นะไม่รู้จะอัดในนี้เมื่อไหร่นะนี่ฮะหมาน้อยของผมก็หน้าตาเหมือนเดิมนะพอเขาวิ่งมานี่มา ขนยาวขึ้นนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวถ่ายมุมมืดไม่ดีไม่ดีไม่ดี นี่น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่ฮะน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นะครับมานั่งเก้าอี้ เฮ้ย coco มานี่หน่อย ออกกล้องแล้วเนี่ยเฮ้ยออกกล้องนี่ coco จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย ชื่อ coco นะ coco นะ COCO นะนี่ หน้าตา นี่ฮะหน้าตาประมาณนี้นะ นี่ฮะดินของมันนะก็ประมาณนี้นะ เอ้ยอย่าพึ่งเลยเอ้ย นี่มาแล้ว โอเคฮะไม่มีอะไรหรอกจะโชว์ให้ดูว่ามันขนยาวแล้วนะโอเคจบคลิปจบ